โอเคนะครับเราจะทดสอบความแรงของระเบิดใน Dead Island กันนะครับ มีผู้ร่วมทดสอบทั้งหมด3คนครับ คนแรกนี่แลดูจะคึกเลยครับ ขอโทษนะครับ คุณชื่ออะไรครับเนี่ย อ๋อไม่ตอบนะครับ คุณมีแรงบันดาลใจจาก Far Cry ภาค3หรือเปล่าครับ มึงก็ตียังเลยเนี่ยเฮ้ย มึงไม่เคยตีเหรอ แล้วคุณชื่ออะไรครับ อุ้ย เฮ้ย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 จะฟันกู จะฟันกู <laughs> โอเค สวัสดีครับ คุณ เอ้า คุณเป็นฝาแฝดกันเหรอครับเนี่ย
คุณก็แฝดเนี่ยแฝดสามเนี่ย
เอาละผมไม่เห็นหน้าเองอะมา เสียเวลาละ ไปอยู่ที่เดิมครับ หนึ่ง เราจะวางระเบิดแล้วนะครับ
ใกล้แล้ว
หนึ่ง สอง บึ้ม
อุ้ย
ยังเอายังลีลา เฮ้ย ระเบิดดันหรอวะ
เอ้าเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
เอา กูหลับคนเดียว <laughs> อะไรวะ
อะไรวะ
เฮ้ย ไม่
ตั้งงั้น
เดี๋ยวมีอันนึง ทำไมผมโดนคนเดียววะ
ง่วงนอน
อะไรวะ เอาใหม่ ไป เอาใหม่
หน้ามืดตามัว
เอาไป เอื้อ <laughs> ลงน้ำทุกคน
เฮ้ยไม่ตายว่ะ
เอา อ๋อ ระเบิดกระจายอย่างเงี้ย โอเคนะครับ ก็ <laughs> หมดแล้วนะ ฝันดีทุกคน มันจะฆ่ากูแล้วนะมึงอ่ะ มึงโรคจิตปะเนี่ย ถือเคียวด้วย โอเคครับ ก็สวัสดีครับ ฝันดีครับทุกคน สวัสดีครับ